เป็นถ้วยที่สวยงามมากนะครับทำจากอลูมิเนียมอลลอยนะครับเป็น ไม่ใช่เหล็ก
นะฮะ ไปรอป่าทางนี้เลยนะป่าทางนี้เปิดแล้วนะครับ
นิกกี้ครับเขาดาวสิบวิครับ
ครับผม
เอาดาวสิบวิครับตั้งแต่ออกรถยามาฮ่าวันนี้ไม่ธรรมดานะครับที่มีเกียรติครับในการที่แชมป์ โอเคครับผมอยู่ในงานยามาฮ่าแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบ Enjoy the Race Together Yamaha Society นะครับและตอนนี้ผมอยู่กับผู้ชนะเลิศในรุ่นของ Yamaha เอ ที ครับและโอซีครับ
<laughs>
อย่างแบบสีเลยนะฮะแล้วตอนสุดท้ายยังไงครับแซงไม่ทันหรือยังไงครับผมแซงไม่ได้ครับแซงไม่ได้ครับ ครับ เพราะขัดหนักเลยนะครับตอนออกโค้งเปิดคันมาเลยขวาสุดๆเลยนะ นั่นแหละครับเลยนะอ่ะมีอะไรจะบอกกับ ทีมงานช่างแล้วก็รวมไปถึงความรู้สึกที่ได้ร่วมงานนี้บ้างครับ ครับ เบอร์สิบในท่านถ้าท่านผบนะครับ
สวัสดีครับ
พี่เอบอปีเพื่อปี
เพื่อนๆ Stop Bike ผมพาเพื่อนๆมาดูรถ อาร์ วัน เอ็ม ซึ่งเป็นในทีมสังกัดของเอวรพงษ์มาลาหวนครับหรืออาจารย์เอ
สวัสดีครับขออนุญาตออกแมสนะ
โอ้ไม่ได้เจอนานมากไม่เจอกันนานมาก
ไม่โอ้ไม่เจอนานจริงพี่นานเลยอ่ะ
ใช่ครับ ตอนนี้ไปทำทีมเอง
ก็ส่วนหนึ่งก็ทำทีมด้วยครับแล้วส่วนหนึ่งก็มีโรงเรียนอยู่นะครับแล้วก็รวมไปถึงรายการ Holeshot on Tour ด้วย
เอาละ ครับเป็นด้วยว่าเป็น
ครับผม
ยามาฮ่า เอ็กแม็ก นะครับเรา
แม่ ดังไปหน่อยครับ
สัมภาษณ์ที่นี่นะครับ
มาดูรถคันนี้กัน อาร์ วัน เอ็ม ซึ่งเป็นใครขี่ครับ แนะนำตัวนิดนึง
สวัสดีครับ ชื่อป๋อมนะครับผมนาทีธานทองโคตรนะครับผม
ครับผม
ใช้รถแข่งเบอร์สิบเอ็ดแต่สนามนี้เป็นตองหนึ่งครับผม
ครับผม เดี๋ยวมาดูกัน อาร์ วัน เอ็ม คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ
สองพันยี่สิบครับโฉมล่าสุดเลย
นะครับผม เอามาแข่งในรุ่นของ
อาร์ วัน Class A ครับผม
อาร์ วัน Class A ด้วย
ครับผม อาร์ วัน Class A เลย
มาดูเป็นตัว สองพันยี่สิบ มันมีอะไรดีบ้างครับตัวนี้
ก็โช้คหน้าหลังเนี่ยมันจะเป็นระบบไฟฟ้านะครับผม
ครับ
การปรับเซตทุกอย่างเนี่ยจะผ่าน จอผ่านทางหน้าทางหน้าจอซึ่งมันก็ลดการทำงานของช่างนะครับผม
ครับ ครับผม
ประมาณนี้ครับ
คันนี้เราลงแข่งในรายการไหนบ้าง หรือว่ารายการนี้เป็นหลักเลย
เอ่อจริงๆอ่ะรถเพิ่งออกมาได้แปดเดือนนะครับผมรถเพิ่งออกมาได้แปดเดือนแล้วก็มีเวลาให้กับมันเนี่ย
ครับ
ค่อนข้างที่จะเก็บชั่วโมงบินกับมันน้อย
ครับ
รายการที่ผ่านมาแล้วเนี่ยก็เป็นรายการ โอ อาร์ บี ไอ ซี
ครับ
สองพันยี่สิบ
ครับ
แต่เป็นในรุ่นของ อาร์ วัน ครับอ่านะครับผมแล้วก็ สนามที่เพิ่งผ่านมาเป็น Yamaha Championship สนามที่หนึ่งก็คือบุรีรัมย์
อืม ครับ
แล้วก็มีสนามนี้ครับผม
มาอยู่ในทีมนี้อาจารย์เอแนะนำหรือสอนวิชาอะไรให้กับเราบ้างครับ
ก็จริงๆอะได้มาแบบเยอะมากๆนะผมเยอะเยอะแบบเยอะสุดๆก็คือตอนนี้จะเรียกว่าเวลาที่ออกมาเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ย
ครับ
ปัจจัย หลักๆเลยก็คืออาจารย์เอนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เหมือนผมทุบเป็นเหมือนนักทำลายล้างสถิติของแต่ละรุ่นนะครับผม
ครับ โอ้โห
คือต้องบอกเนี่ยอย่างวันงานเนี้ยที่เกิดขึ้นนะครับผมผมมีเวลาเก็บคันนี้เพิ่งได้ซ้อมแค่วันจันทร์วันแรกวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับผม
ครับ ครับ
ครั้งแรกกับ อาร์ วัน เลย
ครับ
ตอนนี้ผมขี่อยู่เวลาหนึ่งนาทีห้าวินาทีนะครับผม กับในรุ่นขี่อยู่หนึ่งนาทีแปด หนึ่งนาทีสิบนะครับผม
โอ้ย
ซึ่งส่วนนี้ได้มาจากอาจารย์เลยนะครับผม
ถามนิดนึงมาถามอาจารย์นิดนึงลูกศิษย์คนนี้เป็นไงบ้างครับ
ใช่
ก็โดยรวมก็ดีครับตอนแรกตอนแรกก็ไม่ค่อยดีเรื่องร่างกายก็ให้ไปฝึก
ครับ
ออกกำลังกายมาระบบหายใจก็เริ่มดีขึ้นครับดีขึ้นตามลำดับ
ครับ ครับ
แล้วก็ เราก็ตามซ้อมตามโปรแกรมเนาะพี่
ครับ
พอซ้อมตามโปรแกรมเนี่ยทุกอย่างมันมันก็จะ match กัน
ครับ
อย่างบางคนเนี่ยขี่เร็วแต่ว่าออกกำลังไม่ได้ออกมามันก็จะไม่ค่อย match กันเท่าไหร่
ครับ
นะครับก็โดยรวมก็ถือว่าดีมากๆครับสำหรับเอ่อสนามพีระเพราะก่อนหน้านี้เราก็มีแข่งที่ บี ไอ ซี แต่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ฮะ
แต่ก็ถามว่าไม่ดีก็เท่าไหร่ก็คือสำหรับผมก็ต้องเป็นที่หนึ่ง
ครับ
ผมต้องการแค่ที่หนึ่ง
โอ้โห
แต่น้องก็ทำได้ที่สองที่สามมาก็ก็ก็โอเคครับแต่ว่า มั่นใจว่า อาทิตย์เนี่ยสุดสัปดาห์เนี่ยพีระครั้งเนี่ย
ครับ
เราจะคว้า the winner ได้
ไอ้ย่าโอ้ต้องตามกันครับงานนี้นะครับ
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ เพราะว่าโดยเวลาต่อรอบแล้วเนี่ย คือตอนเนี้ยน้องสามารถขี่ได้ถึงศูนย์ห้าแล้วหนึ่งนาทีศูนย์ห้าก็
ครับ
เป็น เมื่อเรียกว่าเมื่อก่อนห้าปีที่แล้วห้าหกปีที่แล้วก็แข่งกันประมาณศูนย์ห้านี้นะสำหรับนักแข่งมืออาชีพ
ครับ
แต่โอเคเดี๋ยวนี้ก็ไปกันถึงมืออาชีพ วิ่งไปถึงศูนย์สอง ศูนย์สามแล้วแต่ว่าอันนี้มันเป็นเรียกว่าเป็นสี่จันทร์อังคารซ้อม ศุกร์เสาร์แล้วก็มาวันนี้วันอาทิตย์
ใช่
มีเวลาจับรถแล้วก็สร้างความคุ้นเคยที่นี่น้อยมากนะครับ
ในปีหน้าจะมีการเพิ่มเติมหรือเพิ่มอาวุธให้กับรถคันนี้ไหมครับ
แน่นอนครับเพิ่มเต็มกราฟแน่นอน
โอ้โห
เพิ่มเต็มการแน่นอน
สุด สุดครับผมสุดจริง
เพราะว่าปีนี้เราตั้งใจฟอร์มทีมขึ้นมาเพื่อจะสู้ศึกในรายการเอ่อ โอ อาร์ บี ไอ ซี ด้วยแล้วก็ อาร์ ทู เอ็ม ด้วยนะครับ
ครับ
เชื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งทีมที่หลายคนจะมาจับตามองเราครับ
ๆครับผม
โอ้ต้องติดตามนอกจากในทีมผมถามในทีมนิดนึงนอกจากมีตัว อาร์ วัน เอ็ม แล้วยังมีรุ่นอื่นอีกไหมครับ
เอ่อ อาจจะเป็นความลับนิดหนึ่ง
ความรักอ่าใช่
อาจจะมีตัวละครลับหนึ่งตัว
อ่า
อ๋อมีมีตัวละครลับด้วย
ครับ
นะครับผม
อาจจะมีตัวละครลับหนึ่งตัวฝากติดตามครับ เอ วี อาร์ บี Racing Training แล้วก็
นะครับ ที่ยาวที่สุดในโลกตอนนี้
ทีเอ็น ดี Motorsport ครับ
เอ้ยแน่นอนนะครับเดี๋ยวมา
นะครับเข้าสู่สนามวีระ International Circuit แล้วนะครับพร้อมด้วยคณะของผู้บริหารนะครับที่ไปทำการต้อนรับนะครับแล้วก็ถ่ายรูปคู่กับ
ดูขออนุญาตถามข้อมูลรถตัวนี้นิดนึงครับขอขออนุญาตนิดนึง ในคันนี้มีการปรับเซตหรือปรับแต่งในส่วนไหนบ้างเพิ่มเติมเข้ามาไหมครับ
พี่น้องชาวพลังสามร้อยครับกับยามาฮ่าเอ็กแม็กครับ
การปรับเซตเนี่ยตัวรถเนี่ยเป็นเอ่อเป็น sport production เดิมโรงงานเลย
ครั้งแรกที่จะ
ครับ
ไม่มีการปรับเซต
ได้ ขับขี่ในสนามระดับโลก
ไม่ใช่ไม่มีการปรับเซต มีการปรับเซตช่วงล่างผ่านระบบที่เขามีแต่เราไม่ได้ใส่อะไรแต่งเพิ่มเติมอะไรเข้าไปเลย
กับ พี่น้องชาวเอ็กแม็กสาม
ครับ
สิ่งที่มีเปลี่ยนน่าจะมีอยู่สองอย่างนะครับผมเป็นปั๊มเบรกบน
ร้อยครับ อาจะถ่ายรูปรีบถ่ายกันเลยนะครับ
ปั๊มเบรกบนเป็น Brembo Corsa นะครับผม
จะเคลื่อนขบวนแล้วครับพี่น้องชาว
ครับ
เป็นตัวธรรมดา basic เลย
ครับ
แล้วก็มีจาน Brembo นะครับผมตัวเป็น floating นะฮะ
ครับอ่ะ
แล้วก็ ท่อแค่นี้ครับผมนี่คือสิ่งที่อ่า
ท่อ
ผมใช้นะครับผมใช้อยู่
ครับ
ส่วนหนึ่ง
ท่อพาไปดูท่อนิดนึงครับ
อ่าได้ครับผมอยากนำเสนอมานานแล้วท่อใบนี้โอ้ผมเป็นคนนำ
ครับ ครับวิ
ซื้อเองกับมือ Akrapovic ใบนี้นะครับผมฟังกันนะครับเป็นใบแรกของประเทศไทยนะครับผม
ครับ
สิ่งที่มันแตกต่างจากที่อื่นก็คือตัวนี้เป็นตัวเลเซอร์
ครับ
นะครับผมถูกผลิตในสถานการณ์โควิดซึ่งไม่สามารถนำเข้ามาในไทยได้
นิกกี้ครับเขาดาวสามสิบวิครับ
ครับ
ผมเป็นคนแรกที่ได้ใช้ท่อใบนี้
ไอ้ยอ
สังเกตว่าจะไม่เหมือน คนอื่นเลยเพราะว่านี่คือโมเดล
ครับ
สองพันยี่สิบเป็นท่อใบแรกที่ใส่แล้วก็ใส่ทำการลงแข่งขันด้วยครับผม
ครับ ครับ มันท่อใบนี้มันมีส่วนช่วยในเรื่องกำพละกำลังของตัวรถยังไงได้บ้างครับ
อัตราเร่งดีขึ้นครับช่วงต้นกลางปลายนะครับผม
ครับ ครับผม
คือมาดีหมดเลยแล้วก็ในส่วนของเสียงก็
โอเคครับคุณผู้ชมครับขณะนี้ก็อยู่กับผู้ชนะเลิศในรุ่นของ Yamaha X-Max Open นะครับผู้ที่
ไม่แผดเกินไป ออกแนวอยู่ ในความทุ้มพอดีของมันนะครับ
ครับ
สามารถขับขี่สุดยอดเทคโนโลยียานยนต์กว่า
ผมนี่คือเสน่ห์ของ Akrapovic นะครับผม
โอ้นี่แหละครับ
สามร้อยซีซีในระบบ automatic ได้
คือรถคันนี้ไม่ได้ปรับเซตอะไรมาก
เร็วที่สุดในประเทศไทยใน
ไม่เลยครับ
แล้วกล่องไฟตัวนี้ใช้
งานของ Yamaha Championship สองพันยี่สิบ
เดิมครับผม
กล่องไฟเดิม
นะครับ Enjoy Race
ด้วย
เดิมโรงงานทุกอย่างเดิมหมด
Together Yamaha Society และตอนนี้ครับอันดับสามครับกิจการเตรียมบินเอ
ใช้แค่ฝีมือแล้วก็ประสบการณ์จากโค้ชอย่างเดียวแล้ว
ทำให้เราเท่านั้นเองนะครับ
เซอร์วิ ส เป็นยังไงบ้างครับรู้สึก
ใช่
นะครับ
ยังไงบ้างกับการขับขี่ในสนามนี้แล้วก็มีอะไรจะบอกกับสนามบ้างครับ
มาดูกันรถ อาร์วัน เอ็มปีสองพันยี่สิบ
ก็สนุก
งดงามมากรถเพิ่งออกมาได้แปดเดือนก็มาลงทำการแข่งขันแล้ว
อ่ะฮะ
ใช่ครับ
ขึ้นทั้งแผงทั้งทีมเลยนะทีมงานเอเซอร์วิส
ไม่ ไม่มีโอกาสได้ขับขี่บนท้องถนนเลยนะครับผม
โอเคครับนี่ก็จะขอบคุณกับกอง
โอ้โหยังไม่ได้ขี่ในบนถนนด้วย
ผมได้ขี่แค่แบบว่าไปตลาดกินข้าวแล้วก็ไปเรียน
เชียร์ผู้ให้กำลังใจครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณเอารถยี่ไปขี่ตลาดเหรอ
โรงเรียนพี่อะไรเงี้ย กินนั่งกินข้าวมันไก่อยู่ข้างนาอย่างเงี้ยผม
ขอบคุณมากครับ
หยอกหยอกหยอกนะครับก็เป็น
กิจการเตือนบินครับผม
แซวกันนิดหน่อยนะครับ
อ่าต่อไปครับพันเทพสอนผสมครับเอเซอร์วิสทีซีเอนจินสายันซิ่งไฮสปีดครับ
ก็เลยเอามาให้ชมกันครับกับ ตัวรถอาร์ วัน เอ็มตัวสองพันยี่สิบ คันนี้นะครับ
เป็นไงบ้างครับกับความรู้สึกในการขับขี่แล้วก็ขอบคุณผู้ให้กำลังใจนะครับ
อืม สดสดแปดเดือนเท่านั้นนะครับเทคโนโลยีเราใช้ของมันหมดยัง
อ่า กำลังจะ ตอนนี้คือต้องบอกว่าเรา เข้าถึงของมันเนี่ย
เนี่ย
max แบบ max สุดๆแล้ว
เป็นไรครับ
ครับ
จนถึงว่าปีหน้าเนี่ยทุกอย่างที่เรามีอยู่เนี่ย
เป็นแบบสำลักใช่ไหมครับโอเค
ต้องปรับเปลี่ยนออกเพื่อที่ว่า
อ่ะ ขอบคุณผู้ให้กำลังใจหน่อยครับ
เราจะต้องมีความให้ลงลึกกับมันมากขึ้นเพราะว่าโปรเจกต์ในปีหน้าเนี่ย เรามีโปรเจกต์กันใหญ่ก็อย่างที่พี่เอบอกก็คือต้องฝากติดตามด้วยนะครับผมว่าเราจะไปลงรุ่นไหนหรืออะไรยังไงนะครับผม
โอ้โห แม่ยกแหมขาดใจเลยทีเดียวพระเอก
ครับ
แต่สิ่งที่ผมอยากนำเสนอคนที่เข้ามาแข่งรถเนี่ย
ลิเก อ่ะพวงมาลัยมานะครับจันเอครับเอสปีดครับเจ้าของทีมครับทีซีเอนจินสายันซิ่งสปีดอาร์ที่สนามมาได้แล้ว
ผมอยากจะบอกว่า รถเดิมเนี่ย เราสามารถใช้ในการแข่งขันได้นะครับผม ขอแค่เข้าใจมันนะครับผมและส่วนหนึ่งเนี่ย
นอกจากนี้จะมี เอาโอโด้วยนะครับ
การซ้อมแล้วก็ทักษะเนี่ยผมว่าสำคัญยิ่งกว่ารถอีก
อ่ะมีอะไรจะฝากงานฝากผลงานฝากร้านฝาก
ครับผม
นะครับผม
ด้วยครับ
มารายการนี้นอกจากอาจารย์เอและเห็นว่ามีโค้ชคนอื่นๆที่ช่วยแนะนำด้วย
ทุกคน
ตรงนี้เราเอามาผสมผสานกันยังไงได้บ้างครับ
คือต้องแบ่งว่าคืออย่างเราเนี่ยเราเป็นนักแข่งเราจะรู้ว่าบางอย่างเราเคยลองบางอย่างเราไม่เคยลอง
อ้าวจะไปไหนอ่ะ
ครับ
การที่เรารับข้อมูลมาหลายๆทางเนี่ย
ขอบคุณ
บางทีมันชนกันนะมันไม่ spark กันฉะนั้นเนี่ยบางทีมันจะทำให้เราแบบ สมองมันจะตันอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะเลือกรับฟังเนี่ย
ใครอยากฟังเอ็กซ์แม็กดูได้ที่เพจไหน
ผมก็จะรับฟังโค้ชเอเป็นหลัก แล้วอย่างโค้ชท่านอื่นคือเราจะถามในสิ่งที่เราอยากรู้
ครับ
ถามแบบเป็นคำถามที่แบบว่า
นะ
ถามอาจารย์เอแล้วจะโดนด่าอะไรอย่างเงี้ยก็จะไปถามคนอื่นแทนอะไรประมาณนี้ครับผม
นะครับตอนนี้รางวัลโอช็อปด้วยครับไอ อาร์ซีข้อของเธอเรื่องนะครับแล้วก็รวมไปถึง
ใช่
นี่แหละครับก็เป็น
นะครับ ส่วนลดราคาพิเศษสำหรับผลิตภัณฑ์ของไออาร์ซี
แนะนำ แนวทางนะครับ
ครับผม
ให้กับอาทิตย์สถาปนาทัศน์กับเอเซอร์วิ
มีข้อแนะนำสำหรับคนที่อยากจะ
ส
มีข้อแนะนำสำหรับนักแข่งที่อยากจะเข้ามาทำการแข่งขันบ้างไหมครับ
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตครับตอนนี้ตัดภาพเข้าสู่ด้านในครับกับการปล่อยขบวน X-Max ที่มีมูลค่ามากกว่าห้าร้อยล้านบาทครับผมกับ
มีครับก็ นะครับผมสำหรับนักแข่งมือใหม่ที่ใช้รถยามาฮ่านะครับผม ตั้งแต่ Aerox X-Max T-Max อาร์
X-Max ที่เยอะที่สุดในประเทศไทย
หกอาร์ สิบห้า เราเริ่มต้นได้ที่ นี่ได้เลยครับผมงาน Yamaha Championship เพราะว่าทางรายการเนี่ยมีทั้งหมวกชุดถุงมือรองเท้าครบเตรียมแค่ใจมาอย่างเดียวพอใจอย่างเดียว
ใจอย่างเดียว ครับ
แล้วแถมจ่ายตังค่าสมัครได้ห้องพักอีกต่างหาก
อ้อยย่อ
ผมว่ามันเป็นรายการที่นักแข่งที่ใช้รถแบรนด์ยามาฮ่าเนี่ย
ครับ
ควรจะ หันมามองในสิ่งนี้นะครับผมก็คือเขาทางรายการทางยามาฮ่าเนี่ย
ครับผม
support ลูกค้าดีมากนะผมไม่ทิ้งลูกค้าเลย
ถือว่าคุ้มค่ามากครับสำหรับรายการนี้เลยทีเดียวนะครับมีรถยามาฮ่าก็เอามาแข่งได้แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับผม
นะครับก็คงต้องฝากติดตามผลงานของทีมนี้กันอีกสักนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวปีหน้าอย่างที่บอกไปแล้วว่าน่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์
ครับผม เซอร์ไพรส์ครับเพราะว่านักแข่งตัวหนึ่ง
นะครับ
นักแข่งอีกคนนึงเนี่ยเป็นตัวละครลับเนี่ย
ครับผม
ซึ่งทุกคนจะว้าวมากนะครับผมเดี๋ยวเราจะเปิดตัวกันปีหน้าเดี๋ยวจะอัปเดตกันเองครับผม
ครับ ไปตัวปีหน้ารอชมในปีนี้สนุกกันไปก่อนเก็บข้อมูลรถคันนี้ไว้ก่อน
ครับผม
และตอนนี้
ใช่
นะครับ
ครับท่านผู้
ครับ
เดี๋ยวไว้ปีหน้า
บริหารนะครับได้ร่วมนะครับในขบวนของรวมพลคนรักยามาฮ่า X-Max กว่า
เดี๋ยวถ้ามีโอกาส เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆ ไปมาชม
หนึ่งพันคันนะครับ
ผลงานของรถคันนี้อีกทีหนึ่งนะครับว่ามีการ up
คุณพงศธรเอื้อมงคลชัยนะครับรองประธาน กรรมการบริหาร
up step
อ่าครับผม
บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์นะครับคุณธีรพงศ์โอภาสกรกุลนะครับผู้การทั่วไปฝ่ายกีฬาอย่างเดียวนะครับ
ไปใน step ไหนบ้างนะครับ ส่วนในคลิปนี้ผมก็คง ฝากขอบคุณนะครับสำหรับ
คุณ
นักแข่งที่มาแนะนำแล้วก็เอารถพัน
วีรพงษ์ธนากิจจานนท์นะครับ
อาร์ วัน
ครับ
รองทั่วไปฝ่ายกีฬายาน
เอ็มสองพันยี่สิบ มาให้พวกเราชม
ครับ
ยนต์นะครับแล้วก็
นะครับขอบคุณมากครับผม
พี่เล็กนะครับคุณธนชัยเล็ก
ครับผมขอฝากนิดนึงได้ไหม
ได้ครับ
ฝากติดตามช่อง YouTube ป๋อม เอ็กซ์ ดี ด้วยนะครับผม
แล้วก็
ได้เลยนี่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 
อ่า
ยาสุโตชิโมริกาวะนะ
ไปดูไปติดตามชมกันได้ครับ
คอนเทนต์เกี่ยวกับการแข่งรถล้วนๆนะครับผม
ครับ รองผู้จัดการใหญ่
ล้วนๆนะ
ล้วนๆเลย
ฝ่ายวางแผนการค้า
โอเคครับผม
ขอบคุณมากคร
บริษัทไทยยามาฮ่า
ขอบคุณมากคั
บ
มอเตอร์ครับ
รับ